สวัสดีครับ ก็พี่คอมเมนต์มาถามว่ารู้จักพี่ประจวบไพรจันทร์ทึกไหมครับ เห็นพี่ไปเม้นในรูปพี่ประจวบครับ ผมรู้จักกันกับพี่ประจวบ เคยนอนห้องเดียวกันฝึกแถว ชุดเดียวกัน โดนย้ายมาฝึกแถวชุดเดียวกัน แล้วก็ คุยกัน เกรงใจกันตลอด ก็ผมมี ทุกรุ่นทุกภาค ที่คุยกันที่ดีกัน ผมไม่จำกัดว่าภาคไหน คนที่ไหนจะอีสานใต้กลางเหนือ ผมไม่เกี่ยว ถ้าว่าดี ถ้าว่านักเลงถ้าคุยกันรู้เรื่อง ก็คบหมด เกรงใจหมด ยกเว้นคนไหนที่ว่า ออกลูกซาเวีย ออกลูก อันธพาลผมจะไม่คบไม่คุยครับผมครับสวัสดีครับ